6:30นานทีไหมไบร์ท
นะ
นานทีไหม6:30ของไบร์ทอ่ะ
คราวที่แล้วก็นัดที่โน่นแล้วยังไม่มีใครมาเหมือนกัน ตรงบ้านไบร์ทอะ
ที่บ้านไบร์ทอันเนี้ย
บ้านเกลือกอะ
อันเนี้ยบ้านตาบ้านหลังเล็กของตาเกิด
บ้านตะเกลือกที่บ้านอารุณการุณอะ
สวัสดีครับพี่ลัง
หลบรถในใจ
พี่หลังสวัสดีค่ะ
จอยฝากของฝากมาให้นะ
พี่จอยดูบอลเพิ่งจบ
มาให้นะ
ดูบอลดึกกับทีมจอยอ่ะ
อุ้ยตื่นแต่ตี 5แต่ไม่มาจ้า
ตื่นอะไรแต่ตี 5
ตื่นอะไรยังไม่ได้นอนดูบอลอยู่
บอลตี 3ไม่เหรอ
ใช่ตี 3
นางดูบอลบอลเพิ่งจบ
อ๋อ นั่นคือไม่ได้นอนเหรอ
ใช่
เอ้า เราทักไปบอกตื่นละ
คิดจะก้มทำไมอ่ะ
มันสูงไง
อ๋อ
จะบอกว่าไบร์ทเตี้ยเหรอ
ไม่ใช่ ระดับมือเรามันต้องยกไง
คิดว่า
หิวอ่ะเมื่อวานก็กินแล้วนี่หว่า
พี่ดา
ตื่นเช้าไง
กินทุกวัน
เอาไปกินก่อนเลยไหมถ้างั้นอ่ะ
หมูปิ้งไหม
ทำไมหิว
พี่ก็หิวเหมือนกัน
พี่ดาซาลาเปามาให้น้องกิน
เอาไหม
ปิ้งไหมจะได้เอา
เดี๋ยวค่อยกินทีเดียวเลย
เอางั้นเอาเก็บไว้ก่อน
เอาน้ำเปล่าลูบท้องก่อนนะ
เปล่าลูบท้องไม่ใช่
ถ้าทางจะไม่อยู่
กินใช่ไหมเอามาลูบ
ถ้าทางจะไม่อยู่นะ